สวัสดีนะคะ Mae Tum Channel ท่านผู้ชมน้ำขึ้นท่วมทางโป๊ะเดินเลยเรือมาทุ่มไปถ่ายเรือให้ท่านผู้ชมชมนะคะ เรือโป๊ะเบาก็ท่านผู้ชมพี่ขาวมา ลุยน้ำก่อนนะคะ ลุยน้ำไปถ่ายเรือให้ท่านผู้ชมชมนะคะ เลยหัวเข่าอีกนะคะน้ำเนี่ย มาแล้วพี่ขาวมาแล้วลากเรือโป๊ะเบา จะไปป่าโมกอ่างทองท่านผู้ชม โอ้พี่ขาวนอนแอร์นะคะไม่ธรรมดานะคะ นอนแอร์ติดกระจก กันแสงอย่างดีนะคะ โอ้เรือลากสมัยนี้ทันสมัยมากๆ เรือโป๊ะสองลำนะคะเรือโป๊ะเบาเรือโป๊ะขนดินขนทรายนะคะ อ๋อเดี๋ยวดูพี่ขาวเลี้ยวนะคะแยกน้ำวนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ขาววิ่งทวนกระแสน้ำนะคะท่านผู้ชมตอนนี้น้ำเจ้าพระยาก็แรง เดี๋ยวโค้งสวยๆของพี่ขาวนะคะ เรือขบวนขนดินขนทรายค่ะตอนนี้ก็ไปเอาดินเอาทรายขึ้นแล้วก็ต้องตีกลับไปล่องสินค้าไปล่องดินล่องทรายที่ป่าโมกอ่างทองต่อนะคะ ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ น้ำไหลแรงมากเลยท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่หน้ากล้องขาวๆนู่น ป้อมเพชรนะคะท่านผู้ชมเกาะเมืองอยุธยานะคะ แบงหน้าก็เป็นวัดพนัญเชิงค่ะ เดี๋ยวตุ้มให้ท่านผู้ชมชมอีกหนึ่งขบวนนะคะเรือเบา เมื่อกี้พี่ขาวลากไปลำนี้พี่หัวละลากเรือไม้พี่แดงลากมาอีกลำหนึ่งนะคะอีกขบวนหนึ่งสอง เรือโป๊ะเช่นกันนะคะ เนาะวิ่งทวนกระแสน้ำท่านผู้ชมกลางแยกน้ำวนเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือนะคะตอนนี้น้ำไหลแรงก็เป็นอุปสรรคโอ้โหมีแกว่งมีเอียง <laughs> อันนี้โยกเยกโยกเยก ขับไปก็เหลียวมองหลังไป โอ้สไลด์สวยๆแบบโยกเยกโยกเยกไปนะคะกลางแยกน้ำวนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแยกจุดวัดพนัญเชิงนะคะแยกปราบเซียน วิ่งทวนกระแสน้ำไปป่าโมกอ่างทองค่ะท่านผู้ชม เรือโป๊ะเบาสองลำเช่นกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกา โอ้ยกว่าจะไปถึงป่าโมกอ่างทอง 2 ทุ่มซะแล้วมั้ง <laughs> วิ่งทวนน้ำเลยท่านผู้ชมก็จะทำให้ช้านะคะ 2 ทุ่มได้ท่านผู้ชมกว่าจะถึงป่าโมกอ่างทอง ใช้เวลาอยู่นะคะแล้วก็ทวนกระแสน้ำน้ำเจ้าพระยาไหลแรงนะคะ ตุ้มก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ชาวเรือนะคะเป็นกำลังใจให้กับ พี่ฝรั่งที่อยู่เรือโป๊ะ พี่กัปตัน อีกหลายๆท่านนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับเรือช่วงนี้นะคะน้ำไหลแรงสักหน่อย น้ำน้อยก็เป็นอุปสรรคท่านผู้ชมน้ำน้อยก็ทำให้เรือติดแห้งเรือติดลม น้ำเยอะก็เดินเรือยากลำบากนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับตุ้มนะคะ ฝั่งที่ตุ้มยืนอยู่เป็นฝั่งวัดบางกระจะค่ะฝั่งตรงข้ามที่เห็นอยู่ในกล้องเป็นป้อมเพชรเกาะเมืองอยุธยานะคะป้อมเพชรนี่สมัยกรุงศรีอยุธยาสะดวกก็มาเที่ยวอยุธยากันนะคะมาชมเมืองมรดกโลก มาเที่ยววัดบางกระจะที่ตุ้มยืนอยู่หน้าแพนี่ก็วัดสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ แล้วก็ เบื้องหน้าก็เป็นวัดพนัญเชิง วัดพนัญเชิงกันท่านผู้ชมสวยมาก วิวบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะเห็นเจดีย์องค์สูงนู่น จะจุ่มสูงไม่ดู เจดีย์องค์สูงเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ นู่นนู่นนู่น วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะท่านผู้ชม สะดวกก็มาเที่ยวอยุธยานะคะ มาวัดใหญ่ชัยมงคลก็มาวัดพนัญเชิง มาเที่ยวเมืองมรดกโลก มาชมขบวนเรือลากจูงกับ Mae Tum Channel มาเห็นของจริงกันนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะคะ ไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ไปละค่ะ